ผู้ชายก่อนละกัน
แฮชแท็กแฮชแท็ก
ฝากละครด้วยนะคะ
อ่ะเรื่องละครให้สักสามคำถามก่อนเป็นไงบ้างเราไม่รวยสักทีแล้วเราตา
เออ
โหให้งบมากให้สามคำถาม
มหา หมายถึงว่าละครไงเราไม่รวยสักทีแล้วต้องตามหาพ่อตามหาแม่ทุกเรื่องอยู่ช่องวันตั้งแต่วันแรกจนวันนี้ก็ยังตามไม่เจอ
ตามหา ตามหาอยู่อย่างนั้น
ก็ดีแล้วเนี่ยค่ะเป็น signature
เออ
อ๋อพอเจอเบสต้องตะ
คนเราต้องมีเอกลักษณ์
พอเจอเบสต้องตามหาทุกคน
ถูกก็คือเห็นหน้าหนูรู้ไว้เลยว่าตามหา
โอ้
อันนี้มันคือ relate มาจากชีวิตจริงหรือว่ายังไงด้วย
ชีวิตจริงหนูไม่ได้ตามหาอะไร
เออออกมาชีวิตจริงรวยอยู่แล้ว
ชีวิตจริงเราก็พ่อกับแม่อยู่บ้าน
เออ
เออ
มีเงินก็พอมีบ้างมีบ้านมีรถพอมีอย่างเงี้ยชีวิตจริงก็ไม่ใช่สิอันนี้นี่คือในละคร
อ่า อ่า เพราะว่าเคยคุยกับเบเบ้บอกว่าอยากฝากบอกถึงพี่ป้อนว่าเมื่อไหร่หนูจะรวยบ้างคะหนูอยากเดินแถว
ที่อยากรวยคือแบบอยากแต่งตัวสวยๆบ้างอะไรแบบนี้แต่ว่าเรื่องนี้ก็คือสวยขึ้นมาหน่อยเพราะว่ามีร้านอาหารต้องไปดูในละครจริงๆแล้วคือนางเอกก็คือมีร้านอาหารอยู่ที่เกาะสีชังก็จะแต่งตัวเป็นแบบว่าอะไรเสื้อฮาวายอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
สวยนะ
ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
เป็น เป็น feel เป็น feel แบบสบายสบายสปอร์ต
เป็นสวยๆเป็นแบบแฟชั่นแฟชั่นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยได้แต่งตัวบ้างได้ทำผมได้ลอนผมสยายนี่ในเรื่องก็คือทรงผมแบบนี้
อ่า อ๋อม้วนอย่างนี้ด้วย
เป็นแบบเป็นสาวติดๆแบบว่าเก๋ๆอะไรอย่างงี้
อ๋อยิปซีหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ค่ะมีเอกลักษณ์
อย่างเราตามหาพ่อมาเจ็ดเราตามหาแต่เราไม่มีวิธีการเปลี่ยนแปลงในการตามหามั้ย
วิธีการเปลี่ยนแปลงในการตามหาก็เมื่อเรื่องก่อนตามหาแม่เรื่องนี้ตามหาพ่อนี่เปลี่ยนแล้ว
เออ
แต่ที่ผ่านมาหกเรื่องก็ตามหา
6เรื่องที่แล้วคือตามหาแม่นี่ตามหาพ่อนี่คือเปลี่ยนแล้ว
ใช่ โอ้
ต่างกันไหมตามหาพ่อกับตามหาแม่
ก็ต่างกันเพราะว่าได้มาเจอพี่แจมไงคะน่า
อ๋อ
ยังไม่ได้เข้าเรื่องผู้ชายเลย
เข้าเลยว่าเจอพี่แจมใช่
เอามาเจอพี่แจมครั้งแรก
เจอพี่แจ๊คแล้วเป็นยังไง
น่า พี่แจมน่ารักมากใช่เป็นพระเอกที่
เออ
Amazing เหมือนกันไม่คิดว่าเขาจะเป็นคนแบบนี้
Amazing เรื่อง
เมื่อกี้เขาก็พูดคำนี้นะ
หนูไม่คิดว่าเขาจะเป็นคนแบบนี้
คนแบบไหน
เออ
คือเขาแบบติดดินมากไม่ขี้เก๊กเลยไม่มีทรงเลยคือถ่ายอยู่อยากเดินเป็ดก็เดินอะไรเงี้ย
เออ อยากเดินไป
เดินเป็ดอะพี่
อ่า
เออ
อย่างเงี้ยอยากเดินก็เดินอะไรเงี้ย
เออ
อยากจะโก๊ะก็โก๊ะเลย
แล้วเขาทัน
อยากจะโก้ก็โก้อยากเล่นมุกก็เล่นอะไรเงี้ย
เขาทันเราไหมเขาทันเจนเราไหม
หนูไม่ทันเขา
อื
ในความ
ม
นะไม่มีใครเชื่อ ไม่มีใครเชื่อจริงๆมุกเขาเยอะเช่นแบบว่ากินอาหารมันถ่ายที่ทะเลใช่ไหมแล้วพี่แจมเขาแพ้กุ้งอยู่แล้ว
อ๋อ เออ เออ
แล้วเขาก็คือเขาไม่ได้กินกุ้งนะแต่เขาแกล้งในซีนเลยซึ่งแบบไม่ได้เตรียมไงเขาก็แกล้งแพ้กุ้งแล้วหนูก็แบบฮะงงอยู่ประมวลไม่ทันเขาก็แบบทำไมไม่ทักเหรอว่าพี่แพ้กุ้งหรือเปล่าพี่จะได้ตอบว่าเปล่าพี่แพ้เธอ
โอ้
เขาเล่นเองตบเอง
เขาก็คงมีมุกเขา
นี่คือพระเอกเป็นแบบนี้
เออ เออแล้วที่ผ่านมาเป็นแบบนี้ใช่ไหมพระเอกอะ
ใช่น่ารัก
เอ
ใช่น่าอะไรอ่ะ งงแล้วนะเริ่มงงคำถามคืออะไรนะ
อย่างเมื่อกี้พี่แจมบอกว่าเราห่วงตัวพอเข้าฉากไม่ให้โดนตัวแบบ
คือเขาจะมีชอบเล่นอะไรที่แบบไม่ได้ซ้อมคือเขาจะแบบว่าชอบมาแบบเซอร์ไพรส์อ่ะเพื่อให้เราได้ react แบบธรรมชาติอะไรเงี้ย ซึ่งเราอ่ะเล่นตามที่ซ้อมพอเข้ามาอะไรที่ไม่ได้ซ้อมอ่ะ
มันเซอร์ไพรส์
เราก็เลยแบบพี่เป็นไรอ่ะอะไรอ่ะอะไรเงี้ย
เออ
เออ
ไม่ได้ปฏิเสธไม่ได้ปฏิเสธแค่แบบตกใจเฉย
เออจริงๆเบสกดดันมาด้วยความที่เราเป็นนางเอกการันตีเรตติ้ง ละครเย็นเราการันตี
หนูไม่เคยการันตีเรตติ้งเลยนะ
อ่ะแต่เราทำได้ดีไม่เห็นเหรอ
อ๋อที่เราสูง
พ่อเราพี่ป้อนยืนยิ้มแบบ
เราอย่ากดดันกันสิ
อ่า
อ่ะแค่ถามเป็นยังไงบ้างกับเรื่องนี้มันกดดันไหมการันตี
เรตติ้งเหรอคะ
ค่ะ
ก็เนี่ยแหละต้องฝากทุกคนให้ช่วยกันดู
เออ
การันตีด้วยแจมเบสดีกว่าว่าสนุกแน่นอน
เคมีมันจะเป็นยังไงอธิบายหน่อยสิ
เคมีมัน
moment
คือแค่นี้ยังสนุกเลย
เออ
ในละครจะสนุกขนาดไหนต้องไปดูเบื้องหลังหนูถ่ายเบื้องหลังไว้เยอะมากนี่คือรอละคร
เออ
on เนี่ยจะได้ลงเบื้องหลังถ้าทุกคนดูละครเนี่ยหนูจะแถมเบื้องหลังให้ทุกซีนเลย
เออ
เพราะหนูถ่ายไว้เยอะมาก
เบื้องหลังก็สนุกเหมือนกันใช่ไหม
เบื้องหลังสนุกมากค่ะ
เดี๋ยวเบื้องหน้า
เบื้องหน้าก็สนุกอุ้ย
เบื้องหน้า
เกิน
อุ้ย shot feel
เออ
เออ อ่ะเป็นไงบ้างกับบีบีของเรา
เออแฮชแท็กแฮชแท็กแฮชแท็กบีบี
แฮชแท็ก BB
เบสเอ้ยบิ๊กเบส
Big Base
บิ๊กเบสบิ๊กเบส
บิ๊กเบสก็เป็นอันนี้คือแคมเปญที่ผ่านมาใช่ไหม
เออ
ที่ขายของใช่ปะ
เอาที่ผ่านมาเลยจ้ะที่เราไปด้วยกันตลอดเวลา
ก็เป็นเพื่อนกัน
เออ
เอาแฮชแท็ก
ค่ะ
ยังไม่ได้ถาม
เพราะหลายคนสงสัยเหลือเกินกับความสัมพันธ์นี้
เออ ชุดนงชุดนอนอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบเออ
มันไม่ใช่ชุดนอนมันแค่เป็นเสื้อเหมือนกันเฉยๆใช่เป็นเสื้อคู่เหมือนแบบว่าทางทีมของผู้ใหญ่บ้านอะเตรียมให้เราใส่
อ่า
ที่เห็นนะก็คือเหมือนทางทีมเขาจัดให้ใส่หมดเลยมันก็เลยดูเหมือนแบบมัน match กันเหมือนเสื้อคู่ทุกชุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เนี่ยทุกคนถามมาหมดเลยว่าสรุปเป็นอะไรกันนะยังไง
ใช่
เป็นแฟนกันคนถาม
นะเป็นแฟนกันหรือเปล่า
สถานะสถานะ
กัน คอม
เป็น
เป็นเพื่อน
เมนต์ขึ้นเนี่ย
แฟนกันหรือเปล่า
กัน เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันมา2 ปีแล้วค่ะรู้จักกันปีที่แล้วแล้วก็ปีนี้เหมือนมาทำโปรเจกต์ด้วยกันมากขึ้นตั้งแต่ถ่ายยาดม
เออ เออ
แล้วก็เหมือนรับงานแบบว่าแต่ก่อนหน้านี้คือรับงานแบบไลฟ์คู่แล้วก็มาตอนนี้ก็คือเหมือนทำตลาดเขาเรียกว่าอะไรเทศกาลอย่างเงี้ยเหรอคะ
แล้วแปลกใจไหมทำไม
ใช่
โมเมนต์มันขึ้น
อยู่ๆมันกลายเป็น moment มันกลายเป็นจิ้นมันกลายเป็นเชียร์ขึ้น
คนถึงเชียร์
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าสนิทกันมานานแล้วคือรู้จักกันตั้งแต่ปีที่แล้วแต่ก็งงเหมือนกันว่าทำไมคนถึงมาเชียร์ตอนนี้อะไร
เออ เออ เคมีเราไหลใส่กันหรือเปล่า
เคมีเหมือนเดิม ด่าไม่ได้เหมือนเดิมด้วย
ทำไมอ่ะ
อ๋อ
คนว่า
ปกติเรา
คือปีที่แล้วอ่ะคือเราก็จะแบบเสียงดังกันแบบโอ๊ยโอ๊ยอะไรอะไรอย่างเงี้ยแบบเสียงดังยุมหัวกันอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาตอนเนี้ยทำปุ๊บคนที่จิ้นก็คือกลายเป็นว่าแล้วว่าแบบไม่น่ารักเลยทำไมพูดกันดีๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ เออ
ทำไมเราทำอะไร
เพราะ
ใช่
ไปคอมเมนต์ไหนที่มันเข้ามาที่เราทำกิริยาอะไรมันถึงมีคอมเมนต์นี้
คงจะเป็นเรื่องของแบบว่าโวยวายอะไรเงี้ยคือเราจะชอบแกล้งกันอะไรเงี้ยแล้วพอแบบบิ๊กเขาทำไม่ได้อย่างเงี้ยแล้วก็โอ๊ยอะไรเนี่ยบิ๊กอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง หนูเป็นอย่างนี้กับเพื่อนอยู่แล้วเป็นตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเราก็เคยไลฟ์กันปีที่แล้วก็เป็นแบบนี้อะไรเงี้ยแต่พอคนจิ้นเยอะพอเราแบบโอ๊ยอะไรนี่บิ๊กก็จะมีละคอมเมนต์ขึ้นมารัวๆแล้วว่าพูดดีๆพูดดีๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อันนี้คือเราโดนด่าคนเดียวเราบิ๊กโดนไหม
ผู้ชายไม่ค่อยโดนหรอกค่ะสังคมไทยเนาะ เราเกิดเป็นชะนีอ่ะพี่
หรือเขาเชียร์แบบอยากให้เห็นแบบ moment หวานๆอย่างเดียว
รับจบตลอดเวลาเสียงสั่นละ
เออ
อ่ะหรือเขาเชียร์ให้เราแบบเป็น moment หวานๆอย่างเดียวเลยไม่
เขาเชียร์ เขาเชียร์ moment ไ
ก็
อยากให้
ง
คงอยากจะได้แต่โมเมนต์
มีตะคอก
แล้วเราทำได้
หวาน
เออ
ไหม
ๆเงินมากพอทำได้พี่
โอ้
โอเค
เราเคยทำหรือยังเราเคยทำหรือยัง
มันต้องขนาดไหนกันบ้างพอ
เราเคยทำ
เออ
ตบมือคือจะ
เราเราเคยทำหรือยัง moment หวานๆอ่ะ
ทำให้ตลอด
เออ
รู้อยู่
เออ
พอเราเสิร์ฟไปแล้วบิ๊กเขายังไง
เขาก็รับไง
เออ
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 คือจะโทษหนูไม่ได้นะอันนี้ก็คือรับส่งทั้งคู่รับส่งทั้ง
พอเขารับเองใช่ไหม
อ่าผู้ชายเขา
คู่
เออ
ก็มีใจเขาก็มีผักเออรับมา
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
แต่เขาดูเสียอาการ
เสียอาการของเขาอันนี้ไม่รู้เลยต้องไปถามเขา
เออ
คือหนูก็ดูไม่ออกเหมือนกันว่าจริงหรือแกล้งหรือ
เออ
เออเออเออ
อะไรอันนี้เรื่องจริงหนูดูไม่ออกหนูดูไม่ออกจริง
เพราะเขาก็เสีย
ตั้งแต่เป็นเพื่อนกันมาเขาเคยเป็นแบบนี้ไหม
ตั้งแต่เป็นเพื่อนกันแบบนี้ ก็เป็นแบบนี้ของเขาอยู่แล้วนะหมายถึงว่ากับเราแบบนอกกล้องอะไรเงี้ยก็เหมือนกันแต่ว่าเวลามีกล้องอ่ะหนูเข้าใจนะเพราะว่าถ้าทำอะไรที่ไม่ดีเดี๋ยวนี้คอมเมนต์มันค่อนข้าง
เออ เออ
sensitive มากเพราะว่าคนมันจิ้นเยอะ
ไม่อย่าง
ตัวบิ๊กเองก็ safe เราก็ safe เหมือนกัน
เอออย่าง moment อะไรหวาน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 อย่างเงี้ย เคยเคยเกิดขึ้นกับเราไหมที่ผ่านมา
moment หวานๆแต่ก่อนก็ไม่ได้ขนาดนี้แต่ก่อนก็ด้วยความเป็นเพื่อน
เออ เออ
มันก็ไม่ต้องเสิร์ฟอะไรเยอะแต่พอแบบว่ามาเป็นคู่จิ้นปุ๊บคนก็จะคอมเมนต์แล้วป้อนกันหน่อยค่ะป้อนกันหน่อยมันก็เลยมีอะไรอย่างเงี้ย
อะไรเดี๋ยวนี้เป็น โอ้โห
แต่ก่อนมีแกะกุ้งให้กันไหม
แต่ก่อนยังไม่เคยไปกินกุ้งด้วยกันไง <laughs> ถ้าเคยก็จะคงได้แกะ
ยังไงเขาแพ้กุ้งเหรอ
ถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยอะไรที่แบบเรารู้สึกว่าเราหวานกันที่สุด
ที่ยังไม่ต้องโดนจับตามองอ่ะ
เออที่ยังไม่ถูกจับตามองเราเออเราทำอะไรกันแบบ moment อย่างนั้นเลย
หวานไม่มีเลยอ่ะแบบ
เอาเพิ่งมาหวานเลยเพิ่งมา
ทุบอย่างเดียว
อ๋อแสดงว่า moment มันเกิดจากคนที่ชอบขึ้นมาเองแล้วสร้างเป็น moment กันเอง
ใช่เหมือนแฟนคลับจิ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าหลังกล้องก็ปกติมากคุยกันปกติใช่ค่ะ
อ๋อ เออ
2 ปีมานี่เพื่อนเคยจีบเราไหม
เพื่อนเคยจีบไหม
จีบหรือหยอดอะไรอย่างเงี้ยไหม
ไม่ถามหนูนะอันนี้ตอบแบบตรงๆหนูรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้จีบอะไรอะไรเงี้ย ไม่รู้ จีบคือมันต้องคุยทุกวันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่เราก็ไม่ได้แบบคุยทุกวันขนาดนั้นก็เลยไม่รู้มันก็ต้องถามแบบทำอะไรอยู
เออใช่ คุยทุกวัน เรียกแบบ เอ่อ
take care ดูแล
กินอะไรยังอะไรไม่มีใครส่งกันมาหาหนูเลย
อ่ะจบ
เปลี่ยนเรื่องจะเปลี่ยนเรื่องแล้ว
อ่ะ
เปลี่ยนเรื่องแล้วไม่คุยเรื่องนี้คุยเรื่องอีก
มันไม่มีใครส่งมาหาหนูอ่ะ
เออ
ไม่คนเราเข้าใจว่าเราเป็นแฟนกับผู้ใหญ่บ้านไงเขาก็เลยไม่กล้าเข้ามาจีบ
พ่อหนูก็พูดแบบนี้
อ่า
เออคุณพ่อ
ว่าแบบว่า
พ่อมาแล้ว
พูดเหมือนพ่อเลย
พ่อก็มา
เออเป็นยังไง
พ่อบอกว่าคนจิ้นกันเยอะจังอย่างนี้ใครจะกล้าจีบอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
เบสคิดว่าส่วนนี้ไม่มีผลกระทบไหมไอ้ยมีส่วนไหม
ถ้าถามหนู ผู้ชายที่ดูอยู่อาจจะคิดแต่ว่าตัวหนูรู้สึกว่ามันไม่เกี่ยวคือถ้าเข้ามาคุยหรือเข้ามาจีบอ่ะมันคือตัวเราอ่ะ
เออ
อันนี้คือหน้ากล้องก็คือหน้ากล้อง
เออ
อ่า
ตัวเราก็คือตัวเราเขาต้องกล้าทักมาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่คนเขาไม่เข้าใจไงเขาคิดว่าจิ้นกันจนรู้สึกว่าเป็นแฟน
เฮ้ย เออ
ถ้าไม่เข้าใจตั้งแต่เริ่มต้นมันก็คงคุยต่อไม่ได้ปะมันต้องเข้าใจก่อนว่างานก็คืองานคอนเทนต์ก็คือคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ย
กันไง
แต่บิ๊กตรงสเปคเราเลยนะขาวตีสะอาด
ใช่ค่ะ
ตัวเล็ก
ตัวเล็ก
เชียร์มากนี่อยู่ในด้อมปะเนี่ย
จินปะ
อยู่ในด้อมปะ
จินปะ
หนึ่งในคอมเมนต์นั่นไง
เอาโทรศัพท์มาดูดิอยู่ในด้อมแน่เลย
ใครอยู่
เชียร์มาก
เออ
เออใช่ไหมสเปคเราเป็นอย่างนี้ไหม
คือมันเซ็กกับ sensitive อีกให้ตอบแบบ คือให้ตอบว่าใช่คนก็จะเฮ้ ตอบว่าไม่คนก็จะอุ้ย ให้ตอบยังไง
อ่ะ เลือกทางมา
แต่แสดงว่าเรายืนยันว่าขาวตียังเป็นทางของเบสอยู่
จริงๆขาวตี๋ดำคมเข้มไทยบ้านอินเตอร์อะไรอย่างเงี้ยหนูไม่ติดเลยนะ
เออ เออ เออ
หล่อก็โอเค
เออ
อ๋อลืมไปคำว่าหล่อเออใช่
เอารอ รอไว้ก่อนรอไว้ก่อน
ตั้งแต่แรกเราเออ
หล่อโอเคมีความผู้นำรุ่นพี่อ่ะโอเคเลยตอบโจทย์
รอเออ
เออแสดงว่าตอนนี้ก็คือเงียบเลย
ก็ต้องเงียบแหละ ก็เลย <laughs> ดูสิคะ เดี๋ยวบางทีก็เล่นกับบิ๊กบางทีก็พี่แจมก็เป็นเหยื่อ
เออ
เรื่องหน้าเล่นละครใครใครเป็นเหยื่อหนูอีกอะไรอย่างเงี้ยเออให้รู้ไว้ถ้ามีเหยื่อเมื่อไหร่คนนั้นน่ะโสดอยู่
เออ
มีเพื่อนเล่น TikTok ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้เราโฟกัสถ้าว่าต้องมีแฟนเราจะต้องแบบจริงจังหรือแค่ไหนหรือว่าเอาเข้าแบบจริงจังเลย
ก็ยังรู้สึกว่าเอาที่เราชอบ ไม่ได้มีสเปคอะไรมากมายหรอกแต่ว่าก็เอาที่เราชอบอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ชอบคนหล่อ
พี่ก็เข้าใจ
ก็เลยแบบว่า ก็เลยแบบเออก็คุยกับแม่อยู่ว่าแบบ ถ้ามีอ่ะก็ขอตามที่เราชอบเลยเพราะว่าเราก็หาเงินให้ที่บ้านค่อนข้างเยอะระดับหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยเราก็ขอความสุขของเราบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
เราตามใจ มีไปมูไหม
ไม่มูแล้ว เพราะว่ามูมาตลอดมันก็ไม่ได้สักที จริง ๆ
ว่าอะไรขอว่าอะไร
พี่หนูโสดมา2 ปีอ่ะ
อ่ะไม่งั้นไม่งั้น
หนูมูตั้งแต่วันแรกที่โสดแล้วพี่หนูยังโสดอยู่เลยอ่ะตอนเนี้ย
เราไปขออะไรเรา
ยังไงพูดยังไง
พูดผิดหรือเปล่าหรือว่าเออ
หนูทำทุกอย่างเขาบอกว่าให้เดินอยู่ยืนกลางแจ้งให้แสงมันตกปังแล้วก็สวดที่มันสวดอะไรเยอะๆ
เปิด อ่า
แบบอโหสิกรรมใดๆๆแล้วก็ขอคนใหม่เข้ามาแต่ต้องทำการแจ้งตอนเช้าหนูทำมาหมดแล้ว
อ๋อ การแจ้งที่ปักทูอา
เลิศ
เออ
แต่ก็ไม่
โสดอยู่ค่ะ
หรือว่าคนที่เราขอมันยังไม่มาคนอย่างนั้น
เราไม่ได้พูดชื่อหรือระบุตัวด้วยนะเราบอกว่าเออใครก็ได้ขอแบบหล่อ
แต่อย่างบางคนก็มีเล็บไปเปิดให้ดูเลยว่าเป็นอย่างนี้อยากได้แบบนี้
สูง เคยแล้วก็ไม่ได้เคยถึงขั้นพูดชื่อก็ยังไม่ได้
โอ้โห
เปิดรูปให้ดูก็ยังไม่ได้
เออ
เออ
ก็เลยเลิกค่ะ
เผื่อแฟนเราเกิดกลางคืน เผื่อคู่เราเกิดกลางคืน
กลางคืนหนูกลัวหนูกลัวผี
เออ
ทำไงไลฟ์ไปด้วยไหมประชาให้คนในไลฟ์ช่วยกันเดี๋ยวไปมูตอนกลางคืน
เออ
เผื่อได้ผลบ้างเพราะตอนเช้าไม่ได้ผล ได้ค่ะเดี๋ยวลองดู
เออ
ตอนหัวค่ำก็ได้
ตอนหัวค่ำ
อะไรนะ ได้เดี๋ยวหนูทำแล้วหนูไลฟ์พี่รอเลย
อ่ะสุดท้ายแล้วตอนนี้คุณพ่อเราเป็นยังไงบ้างโอเคไหมสุขภาพเอยนู่นนี่นั่นชีวิต
ดีค่ะพ่อก็คือร่างกายแข็งแรงแล้ว ก็อยู่บ้านสอนมวยเดี๋ยวนี้เขาสอนมวยใช่ ไม่ได้แบบ ไม่รู้สิพูดไปเดี๋ยวสร้างเรื่องอีกแล้วหมายถึงว่ากำลังจะบอกว่าไม่ได้สร้างเรื่องอะไรแต่ว่าพูดปุ๊บเดี๋ยวจะสร้างหรือเปล่า
ไม่ณวันนี้เราสบายใจมากขึ้นไหมกับเรื่องที่มันแบบ
สบายใจ
โอเค
หนูตอนนี้สบายใจ happy ก็คือจริงๆเรื่องพ่อก็คือส่วนพ่อ เรื่องคอนเทนต์ก็ส่วนคอนเทนต์เรื่องงานในการแสดงก็ส่วนการแสดงเราเหมือนพอเราโตขึ้นเราก็แยกแยะเป็นส่วนๆได้แล้วอะไรเงี้ย
ก็ happy นะตรงนี้
ใช่ happy มากก็คือถ้าอยู่ใน TikTok ก็จะเป็นอีกร่างหนึ่งอย่างที่ทุกคนเห็นไลฟ์ก็เป็นอีกร่างหนึ่งละครก็เป็นอีกร่างหนึ่งออกอีเวนต์ก็เป็นอีกร่างหนึ่ง
เลิศ
แต่ถ้าไอจีล่ะสวย
อยู่กับ IG ก็สวย glam สิคะ
เออ
ลง IG ต้อง glam ไว้ก่อนแต่
ไอจีก็เป็นอีกร่างหนึ่ง
เออ
TikTok ต้องตลกอะไรเราก็ต้องมีหลายๆร่างตัวตนเราจริงๆก็คือคนที่อยู่บ้านซึ่งเราก็เริ่มแบบมี safe zone ตัวเองแล้วว่าอ๋ออันนี้คือตัวตนเรานะที่เราให้แค่ตัวเองเห็นอะไรเงี้ย ใช่พอโตขึ้นก็ทำได้
ขอบคุณเบสค่ะ
ขอบคุณฝากละครด้วยนะคะ
ชื่อเรื่อง
ตามหารักที่เธอลืมจิ้นกันแล้วก็ฝากดูละคร
ออนช่องไหนนะคะ
11 11 นี้นะคะ1 ทุ่มตรงทางช่องวันนะคะ
ต่อ
ก็ฝากดูเคมีของแจมเบสด้วย ฝากช่องวันแล้วก็บิ๊กซีด้วย
เออ
จิ้นกันแล้วก็ฝากด้วยค่ะ
ก็คือจากสาวเกาะสีชังสู่บิ๊กซี
จากเกาะสีชังเข้ามาตามหาพ่อในกรุงเทพแล้วก็ไปทำงานบิ๊กซีแล้วก็เจอพระเอกไปตามดูว่าเรื่องราวเป็นยังไง
เลิศ ค่ะโอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเบ
ขอบคุณค่ะ
ส
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อยู่ในใส่รูปหน่อยค่ะ บิดตัวให้พี่หน่อย
ได้ค่ะ